สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะทำเพื่อเพื่อนๆค่ะสำหรับในหัวข้อที่ว่าข่าวดีค่ะก่อนสิ้นปีนี้ ข่าวดีของเพื่อนๆชาวราศีกรกฎก่อนสิ้นปีจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็รับชมได้นะคะทั้งลัคนากรกฎราศีแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมค่ะ คุณรู้ตัวว่าคุณเป็นชาวกรกฎ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ไปดูกันว่าข่าวดีก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ Strength ค่ะ แล้วก็ King of Swords Nine of Cups The Lover โอ้ เรื่องความรักหรือเปล่าเนาะ Judgment นะคะ ทั้ง Lover ทั้ง Judgment ออกมาเลยเนี่ย อืม ข่าวดีอะไรเนี่ย Queen of Wands แล้วก็ Seven of Wands นะคะ ไพ่จักรพรรดินะคะ แล้วก็จะเป็น Six of Wands อืม นี่ต้องบอกเลยนะว่าทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องงานเลยนะเนี่ย ข่าวดีของคุณเนี่ย The Magician โอ้ เรียกว่าข่าวดีราวปาฏิหาริย์เลยนะคะ Five of Pentacles อ่ะ ไปดูกันว่าข่าวดีของคุณคืออะไรนะคะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎต้องบอกว่าพลังงานใต้ไพ่ของคุณเนี่ยเป็นห้าเหรียญ บ่งบอกสถานะของคุณหรือว่า เอิ่ม อารมณ์และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ในปัจจุบันนี้นะคะ มันอาจจะดูเหมือนขาดนะ เหมือนขาดแคลน เหมือนมันไม่มีอะไรเติมเต็มในชีวิต ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็การเงินซบเซานะ การเงินฝืดเคือง ไม่ค่อยสะพัดสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ใน เอ่อ ธุรกิจใหญ่โตอะไรแค่ไหน ไม่ได้หมายถึงความยากจนนะ แต่หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ได้เงินเดือนเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหน แต่บางครั้งรายจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าธุรกิจมันอาจจะซบเซาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่าการเงินเนี่ยขาดสภาพคล่อง แล้วก็การเงินเนี่ยไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเหมือนไม่ลงตัวนั่นแหละ อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าอดทนอดกลั้น แล้วก็อดทนเพื่อที่จะให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปนะคะ เหมือนคุณเฝ้าพยายามอดทนด้วยความเข้มแข็งด้วยความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในชีวิตเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าข่าวดีของคุณเนี่ยก่อนสิ้นปีนี้มีทั้ง Lover มีทั้ง Judgment คือเก้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่า เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีของคุณเนี่ยมองว่าเป็นในเรื่องของการงานนะ หรือว่าใครที่เป็นคนโสดเนี่ย คือพูดเลย ใครที่เป็นคนโสดนะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้คู่ครอง อ่า ถึงเวลาแล้วที่จะมีความรักเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ และคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่มีคุณสมบัติของคำว่าอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบ perfect ที่สุดนะคะเป็นคนที่มี ความอบอุ่นเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่นิสัยดีอ่อนโยนนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตเป็นไพ่จักรพรรดิเขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะหรือเมถุนจะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่าอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์แล้วก็เป็นไปได้ว่าจะมีชาวธาตุไฟด้วยนะคะ เอ่อเมษสิงห์ธนูนะคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคนคนนี้นะคะต้องบอกว่ามีความมั่นคงในชีวิตเป็นคนที่จะเข้ามาดูแล support ชีวิตของคุณได้ราวปาฏิหาริย์อันนี้เป็นในเรื่องของความรักนะใครที่เป็นคนโสดเนี่ยจะมีคู่อุปถัมภ์จะได้คู่อุปถัมภ์นะคะเป็นข่าวดีที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าโอ้คุณจะได้ลงจากคานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่เพียบพร้อมเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ คุณจะรู้สึกปาฏิหาริย์กับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะถือว่าเป็นข่าวดีของคุณกันแล้วกันนะคะจากเอ่อจากคลิปนี้และอีกเรื่องหนึ่งที่ เราเอ่อ เราไม่สามารถที่จะปล่อยข้ามไปได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ ออกมาบอกว่าณในช่วงเวลานี้แล้วเนี่ยก่อนสิ้นปีเนี่ยถึงเวลาแล้วนะคะที่หน้าที่การงานของคุณจะได้เลื่อนขั้นและเลื่อนตำแหน่งเพราะว่าคุณอดทนที่ทำหน้าที่ของคุณเนี่ยมาระยะเวลาหนึ่งซึ่งมองว่าพิสูจน์ได้แล้วว่าคุณเองเนี่ยเป็นเก้าถ้วยงานของคุณนะ เรียบร้อยงานของคุณดีมากงานของคุณเป็นที่พออกพอใจเป็นที่รักเป็นที่เมตตาของเจ้านายของระดับผู้บริหารถึงเวลาแล้วที่จะประกาศให้คุณได้รู้ว่า สิ้นปีนี้ คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งจากอีกตำแหน่งหนึ่ง มาเป็นระดับผู้บริหารหรือมาเป็นหัวหน้ามาเป็นตำแหน่งที่ สูงขึ้นกว่าเดิมและเงินก็มากขึ้นกว่าเดิมนั่นหมายความว่าในสิ้นปีนี้นะคะจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับคุณคุณจะได้รับโอกาสดีๆหน้าที่ดีๆอะไรดีๆที่มันดูสว่างไสวให้คุณได้มีการ take action กับงานมากขึ้นอ่ะงานก็จะเยอะขึ้นเงินก็จะเยอะขึ้นความรับผิดชอบก็จะเยอะขึ้นถือว่าเป็นข่าวดีไหมคะก่อนสิ้นปีนี้นะคะจะมีเรื่องเขาเรียกว่าคุณจะรู้สึกปาฏิหาริย์คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคุณจะได้รับชัยชนะนะคะทั้งในเรื่องของความรักที่บางทีคุณอาจจะคิดว่า คุณคงไม่มีคู่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วจู่ๆนะคะโชคชะตาก็พาคู่ที่ดีเลิศเลอ perfect เนี่ยมาให้คุณคุณก็รู้สึกว่าเออชีวิตเนี้ยมันก็มันก็ยังมีอะไรที่ดีอยู่นะรู้สึกถึงว่าอืมคุ้มค่ากับการรอคอยในเรื่องงานก็คุณจะรู้สึกประหลาดใจว่าโอ้อะไรที่อดทนทำมาเฝ้าพยายามทำมาเนี่ยโดยที่บางทีเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้เลื่อนขั้นเร็วกว่านี้ค่ะ แต่ปาฏิหาริย์นั้นก็เป็นของคุณงานของคุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะ ในเรื่องของห้าเหรียญเนี่ยก็คือตัดตัดออกไปได้เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยเมื่อคุณได้ข่าวดีเรื่องดีๆนี้แล้วเนี่ยชีวิตของคุณก็จะสุขสบาย มีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เปลี่ยนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย โอเคไหมคะ ทีนี้เราไปดูกันว่า Oracle Card นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง กับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ อืม เห็นไหมคะ เขาบอกว่า ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะได้พบเจอกับความสวยงามในทุกๆรูปแบบ ถ้าในเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็จะมาดูแลคุณเป็นอย่างดีนะ ทำให้ความรักมันพัฒนาออกดอกออกผลงอกงามนะคะ ได้แต่งงานได้มีครอบครัวออกลูก <laughs> มีลูกมีเต้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์พูนสุข และถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย จะเป็นการเริ่มต้นในหน้าที่การงานของคุณได้เป็นอย่างดี จะพัฒนาแตกดอก แตกยอดต่อยอดต่อธุรกิจ ไม่แน่นะ คุณอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ คุณก็เรียนรู้หน่อยก็แล้วกันค่ะ คุณก็สามารถสร้างธุรกิจของคุณได้นะคะ Follow the sign หมายความว่าการที่คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้นั้น ไพ่ใบนี้ออกจากบอกนี่คือสัญญาณที่ดีของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่า คุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆนี้จริงๆ นี่คือสัญญาณบอกให้คุณรู้แล้วนะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เตรียมตัวลงจากคาน เตรียมตัว ที่จะมีความรักนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะรับตำแหน่งอะไรใหม่ๆ การอดทนของคุณ การรอคอยของคุณเนี่ย เขาเรียกว่า บางทีเนี่ยสภาวะของความซบเซาเนี่ย บางทีเราอาจจะทำให้เราไม่ไม่มีความสดชื่น ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่ได้ active อะไรกับตัวเองเลย ตอนนี้คุณต้องลุกขึ้นมา active action กับตัวเอง เตรียมรับพลังงานใหม่ๆ ข่าวดีๆนี้ได้แล้วนะคะ อืม หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะรู้สึก energy ของความอดทนอดกลั้นของความแบบอัตคัดของความฝืดเคืองหมดไปแล้วนะ คุณจะยิ้ม คุณจะหน้าชื่นตาบาน คุณจะสบาย จิบชา เป็นหัวหน้า เป็นผู้บริหารที่มีคนมาชงชาให้คุณ ชงกาแฟให้คุณนะคะ มีลูกน้อง คุณจะรู้สึกสบาย เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะคะ โอเคไหมคะ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ข่าวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ชาวราศีกรกฎค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ